สวัสดียามเย็นค่ะ พี่น้องป้องปายพบกับช่องคุณอาร์ทเด้อจ้า สวัสดีตอนเย็นนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นตอนเย็นๆนะคะทุกคน อยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่สระกะน้ำหลายปลากะพี่ตัวใหญ่ๆฝนฝนตกใส่ ทางนี้ก็สิเป็นท้องไร่ท้องนาอุ้ยกะเดะบ่ไทย ทางนี้ก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะก็สิเป็นปลูกข้าวก็สิมีหญ้าแซมนำ อืม เอาเสียงคือหลายแท้จ้า อืมก็สิแบบ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อจ้า นี่ ก็สิเป็นข้าว ปลูกไว้เด้อค่ะ หญ้าก็สิขึ้นหลายแหน่อุ้ยทางพู้นคือสวยแท้ ดูท้องฟ้าสิคะทุกคน ดูท้องฟ้ายามเย็น บรรยากาศที่ใครหลายๆคน อยากมาเห็นอยากมาพ้อแล้วก็น่าอิจฉา บรรยากาศที่ทุกคน อยากจะมา สูดอากาศธรรมชาติ หลายๆคนที่อยู่ในเมืองกรุง ก็จะไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่า ไม่มีค่ะ มีแต่ตามชนบทและ บ้านๆอย่างเราก็จะโอ้ยสวยมาก นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย ข้างล่างก็จะมีน้ำนะคะทุกคน ใครหลายๆคนก็อาจจะอยากมา สูดบรรยากาศอย่างนี้ เพราะว่าหาชมได้ยากแล้วค่ะทุกมื้อนี้ อืม ดูค่ะสวยมาก กล้องก็จะสั่นๆนิดนึงนะคะ เพราะไม่มีการสั่น ใช้แบบมือเลยเห็นไหมท้องฟ้า ท้องฟ้าสวย เออ กล้องมันปังค่ะทุกคนค่ะ มันก็เลยเห็นบรรยากาศ รอบๆข้างได้สวยงาม คือแบบ วันนี้นะคะก็คือเหนื่อยมากก็อยากลงมาเดินดูท้องไร่ท้องนาว่าเป็นจั่งใดแน่ เออ ก็สิมีหญ้ารกๆนิดนึงแล้วค่ะเนาะ อืม หัวเหือกะเอนลงเบิดล่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ท้องไร่ท้องนาก็สิเป็นประมาณนี้ นี่เลย ก็สิเป็นครึมๆมืดๆหรือเปล่าในโทรศัพท์ นี่ บรรยากาศนะคะทุกคน ที่ทุกคนอยากจะมาลอง อยากจะมาลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง เออ อันนี้ก็จะเป็นต้นหญ้านะคะ ต้นหญ้าหวาน หญ้าหวานให้งัวให้ควายกินหื้ออ้อยหื้อจั่งใด ว่าไม่น้อยก็แล้วกันละหญ้าจั่งใดก็หญ้า นี่ สวยมาก ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะทุกคน บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บางคนก็สิอาจบ่ทันได้เห็น อืม บางคนก็สิเห็นแล้วล่ะ นี่เป็นบรรยากาศเด้อค่ะ ยามตอนเย็นๆ เป็นตอนที่กำลังเอางัวเข้าคอกนะคะทุกคน นี่ บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่าอิจฉามาก ผู้เฮาอยู่บ้านเฮาก็สิบ่อิจฉาปานใดแหล้ว ผู้ซุมในเมือง เมืองกรุงเมืองหลวงพู้นแหล้วเขาสิอิจฉาเราว่าเราได้มาอยู่บรรยากาศแบบนี้ ซึ่งเขาบ่มีโอกาสถึง บ่มีโอกาสได้มาอยู่จั่งซี้นะพี่น้องขา อยู่แบบนี้ไม่รวยมาก พออยู่พอกินแต่สบายนะคะทุกคนค่ะ ดูค่ะ นี่แหละพี่น้องค่ะ โกโก้ก็มาเด้อเด้อโกโก้ โกโก้ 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 มานี่ เห็นบ่นางมาแล้ว ก็บ่ได้รวยหยังมากมาย ก็คือ ไม่ได้หาเช้ากินค่ำ ข้าวอยู่เล้าก็มีก็ประมาณนี้พี่น้อง อยู่นาก็ปลูกข้าว ก็บ่ได้ลำบากหยัง ผู้ลางคนก็อ้างแต่ว่าเจ้าของอยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวง มีเงินว่าซั้น ซื้อข้าวกินห่อละสิบบาท หมู่ตุข้อยนี่บ่ได้ซื้อข้าวกินเดะ ซื้อแต่กับ <laughs> มีแต่ข้าวบ่มีกับ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศ เออ เว้านัวหัวม่วนไปครับพี่น้องค่ะ ก็สิมีเสียงนกเสียงกาเสียง อิหยังต่างๆนะคะ ตามธรรมชาติ ทุกมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วเด้อค่ะ ธรรมชาติบ้านเราก็เลย แต่กี้ก็มีขัวอีปู ขัวอิหยังก็ขัวหอยขุดว่าซั้น เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างใช้ปุ๋ย ต่างใช้สารเคมีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พวกปู พวกหอย พวกปลาซิว ปลาขอน ปลาเข็ง ปลาดุกบ้อน ปลาข่อ โค้ยแข็ง เอ้า ว่าไปอีกล่ะนะคะ พวกปลาหมู่นี้ก็สิบ่ค่อยมีแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีแต่สารเคมีทำให้ไปทำลาย เอ่อ เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เขาเอิ้นว่ามันสิไปทำลายดับ อ่า ระบบนิเวศของมันเด้อค่ะ มันก็จะตายนะคะทุกคนค่ะ อืม ปูปลากาไก่หยังก็สิแพงขึ้นกว่าแต่กี้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่กี้บ่ได้ซื้อกินดอก แต่กี้ก็มีแต่หาเอานั่นล่ะ ไทบ้านเราซุมื้อนี้นะคะ ก็ต้องได้ซื้อกินคนส่วนมากค่ะ เพราะว่ามันบ่มีแล้วนะคะเนาะ ปกติช่วงนี้แต่กี้ประมาณห้าปีคืนหลัง หกปีคืนหลังนี่ก็สิแบบขุดอีปูเด้พี่น้อง นำไร่นำนา ขุดอีปงอีปูหาปลาขอนปลาเข็งไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หายากคักแม่นปูนี่ล่ะ แพงก็แม่นปูกิโลละจักบาทก็บ่รู้ แต่ว่ารู้แต่ว่ามันแพงแรง หายากมากปูนา ปูนากับปูเลี้ยงก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ มันสิหอมบ่คือกันค่ะ เวลาเราไปจี่ อืม นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือแบบร่มรื่นมาก น่านอนมากพี่น้องค่ะ มันเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะ ก็ขอสอบ เอ่อ ขอสอบนะ ขอขอบคุณ ซัมซุงนะคะ ที่ทำกล้องมาได้สวยมาก คือเห็นขี้ฝ้า เห็นก้อนเมฆ เห็นทุ่งไร่ทุ่งนา เห็นข้าว เห็นช่อข้าวเป็นช่อเป็นช่อ เห็นภาพบรรยากาศสวยๆจั่งซี้นะคะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นกก เอ่อ กกบักขาม กกมะขามเรานะคะทุกคน เป็นกับกกบักกอก กกบักกอกนี่เป็นกกบักกอกพันปีค่ะ บ่มีวันตาย แม่นสิแห้งสิแล้งปานใดก็ช่าง ใบนี่บ่มีอยู่ในกกจักใบแล้วเดะค่ะ แต่ว่าฮอดยามข้าวยามไร่ยามนายามหน้าฝนจั่งซี้ จักใบมันมาแต่ไส เบิ่งแหน่ดกเต็มกกเต็มต้นมัน อันนี้ก็เป็นกกบักขามคือกันค่ะ กกบักขามส้มนะคะ แต่ละปีแต่ละปีก็ได้มาขึ้นซันไปปอกขายอยู่ค่ะ เป็นโลเป็นโลพอได้ขายค่ะ นี่ ภาพบรรยากาศแบบนี้หายากนะคะทุกคน คันบ่แม่นอีสานบ้านเราอีหลีก็บ่มีเดะพี่น้องจั่งซี้ คันในเมืองก็มีแต่ตึกราบ้านช่องเท่านั้นเดะ บ่เป็นตาเบิ่งเดะในเมือง นี่ เป็นธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติแบบธรรมชาติตะโกนอย่างเงี้ย อืม โกโก้ก็จะมีน้องหมานะคะ น้องหมามาเล่นด้วยตลอด อีโกโก้นะคะ ซื้อมัน อืม ก็สิเป็นแบบนี้เลยจ้า เขียวชอุ่ม ในนามีข้าว ในน้ำมีปลา เอ้า ก็แม่นล่ะเนาะ คืน โอ๊ย คิดฮอดแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ หว่างสิบปีคืนหลังนี่ ในนาจั่งซี้พี่น้อง ในนาจั่งซี้แม่นบ่ มันสิมีปลาข่อ ปลาหมอ ปลาอิหยังนี่ล่ะ เต็มเลย เพราะว่าในงานานี่มันสิมีปลาเล่นน้ำ เอิ้นว่าปลาอยู่ในนาล่ะพี่น้องนะ อยู่ในนาเพราะมันมีน้ำเนาะ ก็สิไหลมาแต่สา คนพ่อใหญ่เนาะพี่น้องค่ะ ก็สิเอาเบ็ดมาซิด เบ็ดก็เป็นเบ็ดก้านไม้ไผ่ เป็นเบ็ด อั่น ลำไผ่ มาเฮ็ดซิดเบ็ดปลาข่อแหน่ ปลาเข็งแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็สิมีเบิดในงานนานี่ แต่ซุมื้อนี้นี่สิบ่มีแล้วเดะพี่น้อง สิบ่มีสัตว์มีชีวิตในน้ำเลยนอกจากปลิง สิว่า เป็นหยังว่าติ เพราะว่าคนอีสานบ้านเรานี่ใช้สารเคมีหลายเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยบ่มี ทางพู้นก็สิเป็นพ่อใหญ่วิ พ่อใหญ่วิมาเอาหญ้าให้งัวให้ควายเลา ซุมื้อนี้มันก็สิบ่มีแบบนี้แหล้วเนาะครับพี่น้อง ก็สิบ่มีปลา บ่มีหอย บ่มีปู เพราะว่าใช้สารเคมีมากเกินไป คันว่าใช้สารเคมีข้าวก็บ่งาม เพราะว่าดินทางตุข้อยมันเป็นดินทรายเนาะค่ะเนาะ เป็นดินทราย คันบ่ใช้สารเคมีก็ บ่รู้ความคิดเพิ่นคือกัน ผู้เฒ่าสมัยก่อนบ่มีสารเคมีก็ข้าวงามได้เดะพี่น้อง บ่มีสารเคมี บ่มีฮองหน้าฮองดินนี่ก็ข้าวสวยข้าวงามได้ แต่ว่าทุกมื้อนี้เนี่ยต้องใช้สารเคมี บ่ซั้นข้าวก็บ่งาม ลงทุนหลายก็ช่างเถอะพี่น้องขา ข้าวมันก็บ่เป็นราคาดอกค่ะ ยุคประยุทธ์นั่นน่ะ ตอนนี้ยุคป้อมแล้วเดะ ยุคป้อมแล้ว เปลี่ยนอำนาจแล้ว นี่ น้องหมา อีโกโก้เด้อพี่น้องค่ะ โกโก้ มาเด้ รู้จักชื่อเจ้าของพร้อมเด้ เก่งบ่หมาข้อย วันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ รู้สึกเหนื่อยๆ ก็เลยลงมาดูธรรมชาติ อยู่แต่ในห้องในบ่อนหลายก็บ่ดีพี่น้องค่ะ นะคะ หลังจากบ่นแล้ว นี่นะคะ สวยมากดู แสงอาทิตย์ เป็นยามเย็นที่สวย บรรยากาศดี บ่มีมลพิษหยัง ใสสดสะอดสดสะอาด นี่นะครับพี่น้องก็สิย่างไป อืม ก็จะเป็นเขานะเป็นยลิ นี่ก็จะเป็นเขา คือแบบสวยมากจริงๆ สวยจริงๆ สวยแบบไม่บรรยะบรรยัง วันนี้ก็จะเป็นสระด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยน้ำเต็มสระเลยพี่น้อง น้ำเต็มสระเลยนะคะ